สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hippo Channel นะครับ วันนี้เราอยู่ที่ Toyota Rich นะครับโชว์รูมที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ เป็นโชว์รูมใหญ่มากๆเยื้องวัดเจ็ดยอดนะฮะก็ขอบคุณนะครับที่ให้โอกาสได้มารีวิวนะครับ ก็วันนี้นะครับตามหัวคลิปนะครับ อาสาพาชมก็คือ มีคนไหนนะครับพี่ๆคนไหนอยากจะเห็นรถนะครับ อยากจะดูรถแล้วไม่สะดวกเดินทาง ช่วงนี้จะเป็นด้วยโควิดนะครับ แล้วก็ ยิ่งเชียงใหม่นี่ดูฮะดอยสุเทพหายไปเลย นะฮะก็คือเป็นมลภาวะนะครับ ตอนนี้ PM 2.5 โหดมากนะครับ คือมีควันทุกวันเลย นะครับ แล้วก็มีคอมเมนต์มานะครับ หลายท่านละ ก็ อยากดูแคป 2.4 ที่เป็น Rocco นะครับ วันนี้ก็ผมเช็คกับทางพี่เขานะครับ พี่เซลล์เขาก็แจ้งว่ามีรถเห็นมาลงพอดี นะครับ เมื่อเช้าก็เลยผมเลยแวะเข้ามาถ่าย นะครับ เป็นคันนี้ฮะ นี่ครับ Revo Cab นะครับ 2.4G Rocco นะครับ อะไรคือ G Rocco คือ 2.4G เดิมก็คือตัวท็อปอะครับ แต่ว่าพอเป็นชุดแต่ง Rocco ก็จะกลายเป็น Rocco นะครับ 2.4G เดิมก็จะไม่มีละ จะเป็น Rocco ไปหมดแล้วนะครับ โดยที่ ตัวนี้นะครับ เป็นตัว 2.4 นะฮะ เกียร์ธรรมดา ขับ 2 ล้อคือเป็น Prerunner นะครับ อยู่ที่ 830,000 บาทนะครับ แต่ว่าด้วยคันนี้มันเป็นสีขาวมุกนะครับ ก็ต้องบวกไปอีก10,000ก็เป็น 840,000 บาทนะครับ เป็นตัวท็อปแล้วล่ะสำหรับ Prerunner นะครับ เครื่อง 2004 ดูจากภายนอกผมบอกเลยว่าตอนแรกผมดูผมก็งง เอ๊ะ มันเป็นรุ่นไหนกันแน่นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ Rocco ก็คือหน้าตัวเดียวกับ 2.8 เลย แล้วก็เมื่อก่อนแยกกันด้วยล้อนะครับ ตอนนี้ล้อเดียวกันแล้วนะครับ มาเดี๋ยวผมพาไปดูกันเลยดีกว่านะครับ ก็คือตัวนี้พื้นฐานคือ 2.4G นะครับ ก็คือตัวท็อป ก่อนจะมาเป็น Rocco นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าดูจากด้านหน้านะครับ สังเกตว่าตัวท็อปเลยเนี่ย เขาจะได้ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ ชุดนี้ฮะ ชุดนี้เลยครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ เป็นวงแหวนนะครับ เป็นโปรเจคเตอร์อยู่ข้างใน แล้วก็มี daytime ฮะ ใน ตัวนี้จะเป็นไฟเป็นเม็ดๆนะฮะ ที่จะเห็นชัดๆของ Rocco ก็คือรีโวตัวอื่นก็เป็นอย่างนี้เหมือนกัน แล้วก็มีตัดหมอก จริงๆเขามีอยู่แล้วนะฮะ แต่เพราะคำว่า Rocco เนี่ย มันจะเป็นชุดแต่งนะครับเป็นแนวสปอร์ตหน่อย สีออกดำๆ ชิ้นนี้ฮะ ชิ้นนี้ สีเทาดำเนี่ยครับ ปกติมันจะเป็นสีโครเมียมนะฮะ ถ้าเป็นตัวปกติ ดูรีโวตัวไหนก็ได้ดูตัวนู้นก็ได้ สีขาวเดี๋ยวผมซูมให้ดู นี่ขาวมุกเหมือนกันเห็นไหมฮะ แต่เขาเป็นโครเมียมเงินเงิน แต่พอเป็นตัวนี้ครับ Rocco จะเป็นหน้าออกดำๆนี่ครับคือ Rocco แล้วก็จะมีกาดข้างล่างครับ นี่สีเทาดำนะครับ ชุดหน้าก็จะต่างกันที่กระจังหน้ากับกาดด้านล่างนะครับ ทีนี้หลังจากนั้นก็จะเป็นชุดล้อครับ ตัวนี้เป็นตัวใหม่ ก็คือล้อเขาปรับมาแล้ว อันนี้รถต้องแจ้งก่อนนะว่าเป็นรถที่เพิ่งมาลง รถลงจากเทรลเลอร์สดๆเลย มันก็เลยจะมีฝุ่นมีอะไรนะครับ ก็คือด้วยเชียงใหม่ฝุ่นเยอะมากช่วงนี้เขายังไม่ได้ล้างนะเอางี้ดีกว่า นี่ฮะ ตัวนี้ได้ล้อขอบ 18 นะครับ ใช้ยางเป็น Dunlop นะฮะ Dunlop Grandtrack นะครับ เป็น AT ก็เป็น All Terrain ตัวนี้หน้ากว้างอยู่ 265 นะครับ แก้มยางอยู่ 60 นะฮะ แล้วก็ขอบล้ออยู่ที่ขอบ 18 นะครับ ก็คือมีตัวอักษรสีขาวให้สวยๆเลยนะครับ ได้ล้อใหญ่นะครับขอบ 18 แล้วก็พอเป็นคำว่า Rocco เนี่ย มันจะได้ของแต่งฮะ จริงๆชิ้นนี้ด้วยนะครับ ชิ้นนี้ปกติจะเป็นโครเมียมนะ แต่มันจะได้กลายเป็นสีเทามาละ แล้วก็มีนี่ครับ ชิ้นนี้นี่อันนี้ก็เป็นตกแต่งซุ้มล้อนะครับ ก็คือติดมาเลย ของศูนย์จริงๆ ถ้าเป็นตัวปกติซื้อติดได้นะ ผมจำราคาประมาณ 4,000 5,000 เนี่ย แต่ว่าชุดนี้คือเราได้มาเลยนะครับ แล้วก็ Rocco จะเปลี่ยนชิ้นนี้ครับ กระจกมองข้าง ปกติรีโวนะครับ ตัวธรรมดาจะใช้เป็นนี่ครับ สีโครเมียมนะฮะ เอาง่ายๆว่าสีโครเมียม แต่ตัวนี้ก็จะเป็นสีดำเงาออกลมเป็น no black นะครับ หลังจากนั้นมือจับก็จะใช้เป็นสีดำนะครับ แล้วก็ชิ้นใหญ่เลย นี่ฮะ sport bar ครับ ชิ้นนี้เขาเรียกว่า sport bar อันนี้นะครับที่มันเพิ่มเข้ามา ด้านท้ายก็จะมีนี่ครับสติกเกอร์ว่า Rocco พาดอย่างนี้นะฮะ อันนี้ผมเคยถามราคาอยู่เพราะว่าตอนนั้นเพื่อนผม ซื้อตัวธรรมดาแล้วอยากได้สติกเกอร์ตัวเนี้ย ราคาเป็นพันนะ ทำเป็นเล่นไปนะฮะ แต่ก็เป็นงานสวยครับ แล้วก็จะมี liner มาด้วยนะครับนี่ครับ liner จะมาจากโรงงาน ก็คือ liner แบบไร้ขอบ สังเกตนะฮะ เราเห็น ชิ้นตัวรถอยู่ เพราะว่า liner เขาจะอยู่แค่ข้างล่างนี่ครับเขาจะไม่ขึ้นข้างบนไล่ดำๆเนี่ยมาเป็นของตัว sport bar นะครับ ก็คือ liner จะอยู่เฉพาะข้างล่างนะฮะจะไม่ขึ้นมาด้านขอบด้านบนเพราะว่ามันต้องเว้นให้ sport bar มาจับนะครับ หลังจากนั้น Rocco ก็จะมีนี่ครับ ชิ้นท้ายนี่ กันชนท้ายจะเล่นเป็นสีเทาดำนะครับ ถ้าตัวปกติก็จะเป็นสีเงินเงินนะครับก็คือเป็นออกสแตนเลสออกโครเมียมนะฮะ อันนี้จะเป็นสีเทาดำทั้งหมดนะครับ แล้วชิ้นนี้ด้วยสังเกตง่ายๆชิ้นเนี้ย จะเป็นดำด้าน ถ้าเป็นตัวปกติที่ไม่ใช่ Rocco Prerunner นะครับ ก็จะเล่นมาเป็นโครเมียมนะฮะ จะเป็นเงาเงา ไม่เดี๋ยวดูคันนี้ก็ได้เดี๋ยวผมไปดูคันนี้ นี่อันนี้ตัวท้ายนะของตัว G เอาว่าท็อปเหมือนกันแหละ นี่เห็นไหมฮะ ดูท้ายนะครับ ก็จะเป็นสีเงินเงินนะครับมือจับโครเมียมเห็นไหมครับมือเปิดโครเมียม เป็นประมาณนี้แต่ถ้าเป็น Rocco นะครับขออภัยด้วยนะโยกไปโยกมานะ อาจจะเมาหัวภาษาเหนือเขาเรียกเมาหัวนิดนึง <laughs> ก็คือมึนหัวหน่อย นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับชุดแต่ง Rocco ภายนอกนะครับ ส่วนตัวนี้ด้วยเป็น 2.4G นะครับ เปิดดูกันหน่อยมีสัญญาขโมยอะไรหมดแล้วนะครับ แคปเปิดได้นะครับ Rocco เนี่ยอยากให้ดูนิดนึง ข้างบนนี้ครับ ฝ้าเนี่ยจะเป็นสีดำเลย แล้วเสาพวกเนี้ย พวกตกแต่งข้างในเนี่ยจะเป็นดำหมดนะครับ คือเอาว่าดำล้วนเลยนะฮะดำปื้ดเลย ถ้าเป็น ตัวปกติก็จะเป็นสีออกเทาๆอย่างชุดแผงข้างนี่ครับเห็นไหมฮะ เล่นด้วยดำหมด แล้วชิ้นเนี้ยถ้าปกติ Rocco จะสีออก พ่นสีด้วยสีและสีเมทัลลิกสีออกเงินเงินเทาๆนะครับแต่ตัวนี้ก็จะเป็นสีดำ แต่มีอยู่ชิ้นหนึ่งที่เหมือนกันคือนี่ฮะมือเปิดเป็นโครเมียมอยู่ นะครับจากข้างใน ที่เหลือก็เป็นเล่น piano black หมดเลยดำหมดเลยนะครับขอบพวกนี้ก็เหมือนกันที่จริงก็ต้องเป็นโครเมียมก็เป็นดำเงา นะครับเป็นดำเงาทั้งหมดเลย ถามว่าตัวเนี้ยถ้าจะแยกกับ 2.8 ยังไงแยกง่ายๆครับ ดูตรงนี้ ถ้าเป็น 2.8 จะมี 3 ปุ่มครับ จะมี Eco Power และ IMT แต่ตัวนี้ไม่มีครับ จะเป็น 2.4 นะฮะ มีหน้าจอกล้องมองหลังเรียบร้อยนะครับ อีกอย่าง 2.8 จะได้เครื่องเล่นเป็น telematics นะครับ อะไรคือ telematics telematics คือมันมี GPS ในรถเอางี้ดีกว่า แล้วมีพวกโอเปอเรเตอร์คอยช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงนะครับ ชอบชิ้นนี้จังเลย เนี่ยทำเป็นสีออกเทาดำนะตกแต่งว่า Hilux นะครับ เก๊ะเปิดบนเปิดล่างได้ตามปกติ นะครับ แอร์ก็เป็นแอร์ออโต้ เอาว่าครบๆนะครับถุงลมตัวนี้ 3 ลูกนะครับ เดี๋ยวขอดูด้านในนิดนึง นี่ คือเขาเล่นดำหมดนะฮะ เอาว่าดำกันเลย เบาะแคปก็เดี๋ยวไปใส่กันทีหลังนะครับ จริงเบาะแคปนี่เราดึงนี้ก็ได้นะเพื่อเปิดปิดนะฮะ ไปเดี๋ยวเรา ไปดูหน้าห้องเครื่องกันหน่อยนะฮะ เดี๋ยวเนื้อห้องเครื่องเดี๋ยวมาดูยางอะไหล่ก่อน ผมอยากให้ดูยางอะไหล่นิดนึง ยางอะไหล่อยู่นี้นะฮะ สังเกตยางอะไหล่นะครับ ยางอะไหล่เป็นล้อแม็กนะฮะ เฮ้804นะฮะแคป คือท็อปท็อปท็อปแล้วล่ะนะครับ เดี๋ยวขอเปิดด้านในดูนิดนึง เดี๋ยวให้ดูนี่นะ พวงมาลัยครับ ตรงนี้เล่นเป็นสีดำเงานะ ก็คือว่ามีนั่นมีนี่ครบนะ ไฟหน้าออโต้นะครับ ไฟหน้าออโต้มีนะฮะ แล้วก็รับสายวางสายบลูทูธมีอยู่แล้วนะครับ หน้าปัดฮะ หน้าปัดตัวนี้นะครับ ก็คือถ้าเป็นตัวปกติเนี่ย มันจะเป็นดำแล้วก็ออกฟ้าฟ้า แต่ว่าถ้าเป็น Rocco นะครับ background จะเป็นสีขาวนะครับ จะเป็นขาวดำ ก็ดูดุดันนะฮะ จะต่างกัน กับตัวปกติ ส่วนคันนี้เป็นสีขาวมุกนะครับ สีมันจะเงาๆหน่อย ลำโพง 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 ลำโพงมีนะครับ 1 2นะฮะ 3 4อยู่นี่นะครับ แล้วก็มี tweeter ครับ 5 6นะครับ ดูหน้าห้องเครื่องนิดนึง ส่วนมากผมไม่ค่อยได้เปิดหน้าห้องเครื่องนะครับ เวลารีวิว เพราะว่า ดูกันหน่อย นี่ครับเป็นตัวหน้าเครื่องของ Revo นะฮะ ตัวนี้ก็ เหมือนกับตัวอื่นนะครับใช้น้ำมัน power อยู่ นะครับอาจจะยังไม่ได้ใช้ไฟฟ้านะครับอาจจะเลอะนิดนึงเพราะว่ารถมันไม่ได้ล้างนะลงคนไอ เทรลเลอร์มาก็ผมก็ขอมาถ่ายเลย นะครับ คันนี้ก็ดูแลไม่ยากนะครับสังเกต ตัวเนี้ยก็จะเป็นแบบปิดแล้วนะครับไม่มีฝาเมนตรงกลางนะสำหรับหม้อน้ำก็คือไม่ต้องกลัวว่า น้ำจะพุ่งนะฮะตัวนี้มันจะทำมันฮีทขึ้นมามันก็แตกที่แค่หม้อพัก ก็เปลี่ยนแปลงไม่ยากนะครับซ่อมไม่ยากแล้วก็ฝาก็ปลอดภัยไม่โก่งนะครับ ก็อารมณ์เหมือนกับยี่ห้ออื่นนะฮะฟอร์ดอะไรก็ใช้อย่างนี้นะ โอเค การยกก็อยู่นี้นะครับแล้วก็มาเสียบไว้ตรงนี้นะครับก็จบ ซึ่งตัวนี้มันยังเป็นปกติอยู่ แต่เวลาซื้อไปนะฮะมันจะมีอุปกรณ์อยู่ชิ้นหนึ่งก็คือ โช้ค ก็คือส่วนมากที่เนี่ยที่ผมถามเขาชอบแถมโช้คหน้าเปิดมาแล้วก็ดึงขึ้นเลยนะครับ ก็ไม่ต้องมายกให้เมื่อยละนะครับ โอเค สำหรับตัวนี้นะครับ ด้วยเครื่อง 2.4 นะครับก็จะเป็นอะไรที่แบบว่า แรงกำลังดีนะครับ ด้วยรูปลักษณ์รูปโฉมเนี่ยดูมาจากข้างนอกเนี่ยผมบอกเลยว่า ดูไม่ออกว่ามันเป็นตัวไหน ดูว่าเป็น Rocco นี่คือท็อปสุดๆอยู่ละ ก็อาจจะมองว่าเป็น 4 wheel หรือเปล่าหรืออาจจะมองว่าเป็น 2.8 ใช่ไหมเพราะว่าเป็น cab เนี่ยจะมี Rocco 2.8 รุ่นเดียวคือ 2.8 4 wheel นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ดูไม่ออกเลยผมบอกตรง ถ้าจะดูให้ออกก็คือต้องเดินมาดูแล้วก็ดูเข้าไปว่า เอ้ย มี IMT หรือเปล่า หรือ มีตัวสวิตช์ 4 wheel หรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับที่เหลือ บอกเลยว่าดูไม่ออก มันก็คือกระบะแคปตัวท็อปนั่นเองดีๆนี่เอง นะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ5 โมงนะครับเขาจะเลิกงานกันละ เสียงรถก็เริ่มดังกันละ โอเค สวยงามฮะ เป็นรถที่ เสร็จแล้ว ติดกันสาดซะหน่อยนะครับ ก็จบแล้วนะครับก็แทบไม่ต้องแต่งอะไรแล้ว มันเสร็จมาจากโรงงานนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าถูกใจนะครับ ฝากกดไลค์ให้เป็นกำลังใจด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ อยากดูรถรุ่นไหนนะครับไม่มีเวลาไปดูหรือไม่อยากเสี่ยงโควิด บอกมานะครับเดี๋ยวผมหาโอกาสมาถ่ายให้เองนะครับเป็นอาสาพาชมนะฮะ ก็คือผมก็ชอบรถแหละครับอยากจะอยู่กับรถนานๆแล้วก็ ใครชอบรุ่นไหนก็บอกมาครับเดี๋ยวผมจะไปถ่ายให้ สำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ